ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัยอันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระไตรปิฎก พระปฏิมา พระธรรมจักร และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ และก็พุทธสถานทุกแห่งใน มนุษย์โลกนี้ตลอดถึงเทวโลกพรหมโลก และอริยภูมิทั้งหลาย ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติไปยังคณะ ครูบาอาจารย์ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน วันนี้เราก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมกันอีกเช่นเคยในช่วงเย็นๆ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมนะในส่วนของวิปัสสนาภาวนานะ วันนี้พบกันในวันที่ วันที่หกเดือนพฤศจิกายน เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะในช่วงเย็นๆของวันนี้ นะอีกเช่นเคย หลังจากที่เราได้พูดคุยไปถึงเรื่องของการ พิจารณาความเป็นจริงใน วิปัสสนาญาณในส่วนของลักษณะของนิพพิทาญาณ ในภาค ปริยัติและปฏิบัติผสมกัน วันนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมต่อจากเมื่อวาน ธรรมดาการงานใดๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ก็ต้องมีอุปสรรค เสมอ ยิ่งงานใหญ่อุปสรรคก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นเงาตามตัว การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกันนอกจากจะพบอุปสรรคในญาณต้นๆ ดังที่กล่าวมาแล้ว เมื่อผู้ปฏิบัติดำเนินมาถึงญาณนี้ คือเมื่อผ่านอาทีนวญาณ และผู้ปฏิบัติก็จะพบกับอุปสรรคอันเกิดจากสภาวญาณต่อไป คือจะเกิดความเบื่อหน่ายในรูปนามจนไม่อยากกำหนดนะ หัวใจห่อเหี่ยว เหี่ยวแห้งนะ แห้งหดไป คือไม่อยากปฏิบัตินะพูดแบบภาษาง่ายๆ อย่างบอกไม่ถูกเปรียบเหมือนกับรู้สึกเหมือนคนที่มองดูไฟไหม้อันร้อนระอุในฤดูแล้ง นี่ท่านอุปมาอย่างนั้น ลุกลี้ลุกลนร้อนรน ฉะนั้นทำให้เบื่อหน่ายต่อการปฏิบัติยิ่งนักนะ บางโยคีก็ถึงกับหอบผ้าหอบผ่อนหอบเสื่อหอบหมอนกลับบ้านเลยทีเดียว ที่ดีหน่อยก็มาลาอาจารย์เสียก่อนแต่ไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องกลับมาอีกเป็นการเบื่อที่แปลกที่สุดนะ จนตัวเองก็ประหลาดใจซึ่งผู้ที่ถึงญาณนี้จะทราบได้เอง อันการงานอื่นๆที่ไม่มีใคร บังคับบัญชาเมื่อเกิด เบื่อขึ้นมาจะหยุดทำเสีย ก็ได้แต่สภาวะญาณนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ผู้ปฏิบัติจะเบื่อหน่ายต่อการกำหนดสักเพียงใดแต่ก็ต้องกำหนดดูรูปนามต่อไปทั้งที่ไม่มีใครบังคับ บัญชาฉะนั้นจึง กล่าวได้ว่าเป็นการเบื่อที่แปลกที่สุดนะสำหรับการเบื่อในญาณนี้ อันนั้นวิปัสสนาจารย์จะรู้ได้โยคีพูดถึงญาณนี้แล้วก็จะบอกเล่า นะ บางทีก็บอกเองบางทีก็ต้อง สังเกตแล้วก็ไถ่ถามคอยเอาใจใส่ ดู ว่าเป็นอย่างไร นะเพราะจิตใจของโยคีก็จะไม่เบิกบาน นะ อันนั้นก็ให้ตั้งใจกำหนดนะ ไปเรื่อยๆนะโยคีบางคนก็จะรู้สึก บอกว่าเวลานี้กำหนดก็กำหนดได้ดีแต่รู้สึกใจแห้ง แล้งชอบกลแต่ก็กำหนดได้อยู่เรื่อยๆบางคนก็บอกว่าเวลานี้กำหนดนั้นรู้สึกกำหนดได้เป็นอย่างดีแต่รู้สึกเบื่อเบื่อคล้ายกับเกียจคร้าน นะขี้เกียจนะ บางคนก็ มีความรู้อยู่บ้างก็จะขยายความรู้ของตนออกไป แต่เมื่อก่อนนั้นก็ทราบแต่เพียงว่าทุกขติภพเป็นสถานที่น่าเบื่อหน่ายน่าสะพรึงกลัว แต่บัดนี้จะรู้สึกว่าแม้สุคติภพ มี มนุษย์โลก เทวโลกพรหมโลก ก็น่าเบื่อไปหมดไม่อยากอยู่ที่ไหนทั้งนั้นเพราะไม่เพลิดเพลินเจริญใจเลย ไม่อยากพบไม่อยากเห็นหน้าใครแม้จะ อยู่ผู้เดียว ในห้องของตนก็แสนจะเบื่อหน่าย เมื่อโยคีบอกเล่าทำนองนี้วิปัสสนา จารย์พึงทราบไว้เถิดว่าโยคีผู้นั้น บรรลุถึงนิพพิทาญาณนี้แล้ว เมื่อถึงญาณนี้ผู้เป็นอาจารย์พึงแสดงธรรม กันเป็นการใหญ่พยายามปลอบให้กำลังใจ ตั้งหน้าประกอบความเพียร เจริญวิปัสสนายิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าอนุญาตให้ออกจากการปฏิบัติง่ายๆเพราะโยคีจะเสียประโยชน์ ของตนอุตสาหะปฏิบัติมานานมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่านิพพิทาญาณนี้ปรากฏชัดเจนกว่า ญาณขั้นต้นคือพยญาณอาทีนวญาณเพราะฉะนั้น ถึงแม้โยคีบุคคลจะบอกถึงสองอย่างนั้นไม่ชัดแต่ บอกถึงลักษณะของนิพพิทานชัดก็เป็นอันใช้ได้แล้ว แสดงว่าโยคีผ่านญาณทั้งสองนั้นมาด้วยดีแต่จำ แต่ตัวจำไม่ได้เพราะสภาวะรวดเร็วเกินไป ถ้าหากว่าไม่ผ่านทั้งสองนั้นจะมาถึงนิพพิทาญาณไม่ได้เลยเปรียบเหมือนการขึ้นบันได ขึ้นมาขั้นที่แปดก็ไม่สงสัย ขั้นที่หกที่เจ็ดมาแล้วก็คือผ่านมาแล้ว ฉะนั้นในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคพระบาลีพระองค์ได้แสดงไว้ว่า ยาจะพยตุปฏิฐาเนปัญญา ยัจจะอาทินวะ เน ญาณัง ยาจะนิพพิทาอิเมธัมมาเอกัตถา พยัญชนะเมวะนานันติ แท้ที่จริง ญาณทั้งสามนั้นคือพยานอาทีนวญาณนิพพิทาญาณโดยเนื้อความก็เป็นอันเดียวกันต่างแต่ชื่อเรียกและไวยากรณ์เท่านั้น อธิบายเพิ่มเติมในญาณทั้งสาม แบ่งออกเป็นสามตอนสามสภาวญาณคือ ญาณอย่างอ่อนเป็นพยญาณญาณอย่างกลางเป็นอาทีนวญาณญาณอย่างแก่เป็นนิพพิทาญาณ ข้อสำคัญให้มีลักษณะ ปรากฏเป็นความน่าเบื่อในรูปนามสังขารก็เป็นอันใช้ได้เพราะญาณนี้มีความเบื่อหน่ายรูปนามเป็นลักษณะ ในธรรมบทมีพุทธวจนะแสดงไว้ว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัตเนพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาปัญญายปัสสติอัตเนพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารรูปนามทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เมื่อนั้นย่อมเกิดความเบื่อหน่าย นี่เป็นทางเพื่อความบริสุทธิ์คือนิพพานดังนี้ อารมณ์ของนิพพิทาญาณคือสภาวะที่เกิดอาการต่อเนื่องของการรู้ลำดับที่น่ากลัวเป็นทุกข์ เจือด้วยอามิสนะและก็มีสภาพปรุงแต่งเป็นนิจมีสภาพน่ากลัวคือหนึ่ง การเกิดขึ้น การเกิดของรูปนามเรียกว่าชาติ ดำเนินไปได้ด้วยเหตุปัจจัย สาม นิมิต สังขาร สี่ ขวนขวายกุศลอกุศล ห้า การเกิดใหม่เรียกปฏิสนธิ เป็นอารมณ์นิมิตมีสภาพเป็นทุกข์อันเป็นไปในกรรมสามอย่างคือ กรรมวัฏหนึ่ง สอง กิเลสวัฏหนึ่ง สาม วิปากวัฏหนึ่ง เพราะสภาวะเหล่านี้เป็นภัยของรูปนามคือทุกข์กายทุกข์ใจและมีอารมณ์ที่เป็นไปในภูมิที่จะไปเกิดของรูปนามดังนี้ หนึ่ง บังเกิดขึ้น สอง เข้าถึง สาม เกิด สี่ แก่ ห้า เจ็บไข้ หก ตาย เจ็ด เศร้าโศก แปด คร่ำครวญ เก้า คับแค้นใจ อ่า เป็นคตินิมิตที่เกิดขึ้นจากจิตที่เจือด้วยอามิตที่มีกิเลสเป็นตัวนำไปเกิดคือ หนึ่ง กามคุณ ห้า สอง ตัณหา สาม สาม อุปาทาน สี่ สี่ อาหาร สี่ ห้า ทิฏฐิ ทิฏฐิ สอง อันเป็นเหตุให้มีการปรุงแต่งสังขารรูปนามที่ตนมีอยู่ หนึ่ง อวิชชา สอง ตัณหา สาม อุปาทาน สี่ กรรม ที่เป็นสภาวะของนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในรูปนามแบ่งออกเป็นสามลักษณะตามขั้นตอนของความรู้ความแก่ของญาณดังนี้ หนึ่ง ขั้นต้นเป็นพยญาณที่ยังเห็นในสังขารทั้งปวงว่าน่ากลัว สอง ขั้นกลางเป็นอาทินวญาณที่ยังเห็นในสภาพของความไม่เที่ยง เพราะให้เห็นโทษในสังขารที่เห็นว่าน่ากลัว สาม บั้นปลายเป็นนิพพิทาญาณที่ยังเห็นสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เป็นโทษว่าบัง เพราะบังเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารที่เห็นโทษแล้วนั้น อาการพองยุบในญาณนี้มีลักษณะหนึ่ง อาการพองยุบปรากฏชัดเจนแต่จิตไม่ค่อยเข้าใจมากนัก แต่รู้ดูอาการไป สอง ขี้เกียจในการใส่ใจดูแลร่างกาย เช่นชอบนอนไม่สนใจใคร ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวพูดน้อยขี้เกียจอาบน้ำเป็นต้น สาม เบื่อหน่ายกินก็ไม่ค่อยออกรสชาติ สี่ ทานอาหารน้อยนอนน้อยพูดน้อย สภาวะเวทนาในญาณนี้ หนึ่ง มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีความเบื่อหน่ายขยะแขยงต่ออารมณ์นั้นๆ ไม่ยินดี สอง รู้สึกแห้งแล้งคล้ายกับขี้เกียจแต่ก็ยังกำหนดได้ดีอยู่ สาม มีความรู้สึกหลุดพลัดพรากจากของที่รักของที่ชอบใจ สี่ การกำหนดรูปนามไม่มีความเพลิดเพลิน ห้า เห็นทุกอย่างเป็นของไม่ดีทั้งนั้นและไม่เห็นว่าสนุกสนานตรงไหน สภาวะจิตของผู้ปฏิบัติในญาณนี้มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เมื่อก่อนได้ยินว่าเบื่อแต่ไม่รู้ว่าเบื่ออย่างไร แต่เดี๋ยวนี้รู้ว่าเบื่ออย่างไร สอง เมื่อก่อนมีความเข้าใจเรื่องภูมิทั้งสามสิบเอ็ดตามปัญญาของผู้อยากเกิดและไม่อยากเกิด แต่ตอนนี้ไม่มีความยินดีเลย เห็นว่าพระนิพพานเท่านั้นดี สาม ไม่อยากเห็นใคร ไม่อยากพูดกับใคร อยากอยู่ในห้องคนเดียวเท่านั้น สี่ เหมือนอยู่ในที่แห้งแล้ง ซึ่งมีแต่แดดมาเผา เร่าร้อน ห้า รู้สึกหงอยเหงาเศร้าๆไม่เบิกบานไม่ร่าเริง หก ไม่อยากแต่งเนื้อแต่งตัว หน้าตาหม่นหมอง ดุจลูกตายผัวตายของหายเป็นต้น อันนี้ลักษณะสภาวะจิตใจ คราวนี้ในสภาวธรรมเป็นอย่างไรบ้างมาดู ลักษณะ หนึ่ง เห็นเรื่องลาภยศสรรเสริญที่ตนเองเคยต้องการมาเมื่อก่อนไม่ยินดี นึกถึงว่าถ้าถึงพระนิพพานได้เป็นสุขแน่นอนไปสู่พระนิพพาน สอง เบื่อหน่ายในอารมณ์ แต่ก็ยังไม่ละการกำหนด ยังมั่นคงในการกำหนดต่อไปอยู่ สาม เบื่อหน่ายในโลกทั้งหลายยิ่งนัก สี่ เบื่อหน่ายในการปฏิบัติยิ่งนัก อยากบางคนก็อยากเลิกปฏิบัติก็มีแต่ก็ยังปฏิบัติต่อไปอยู่ ห้า ข้อสังเกตสิ่งที่ควรจำคือพยานอาทีนวญาณนิพพิทาญาณ สามอย่างนี้ผู้ปฏิบัติอาจบอกได้ไม่ครบถ้วนทั้งสาม บางครั้งอาจได้สอง บางครั้งอาจได้ญาณเดียวก็ได้ บอกได้ญาณเดียวก็ชัดเจนแล้ว สองญาณก็เป็นอันถูกต้อง อันนี้คือลักษณะ คราวนี้ลักษณะในการปฏิบัติในญาณนี้ให้เดินจงกรมระยะที่ห้า ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ เหยียบหนอ ถูกหนอ ให้กำหนดจุดในการนั่งสักห้าจุดนะ พองยุบนั่งถูกก้นย้อยซ้าย พองยุบนั่งถูกก้นย้อยขวา พองยุบนั่งถูก มือที่สัมผัสกันนะ การสติปัฏฐานระยะที่ห้า ให้กำหนดรู้ในทวารทั้งหกให้มากขึ้น ให้กำหนดเรื่องธาตุกรรมฐาน ให้กำหนดเรื่องเมตตาภาวนาให้มาก กำหนดอิริยาบถย่อยให้มากขึ้น เดินจงกรมสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้ อันนี้ก็เป็น หลักการปฏิบัติที่ปรากฏในนิพพิทาญาณ ฉะนั้น ประสบการณ์ คืองาน งานคือความรู้ การทำงานคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือข้อพิสูจน์ของประสบการณ์ทำงาน นะ อันนี้ก็นำมากล่าวให้ฟังพอเป็นแนวทาง น้อยเราก็จะได้รู้ ในการกำหนดบ้างไม่มากก็น้อย เป็นหลักการในการฝึกเจริญสติ ฉะนั้นผู้ที่ สนใจในการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ก็ไม่ควรจะ นิ่งนอนใจ ก็พยายามฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ ครบเวลา นะว่าฝึกไป เพราะการฝึกก็จะทำให้เรา มีความรู้ความเข้าใจ ชำนิชำนาญในการทำ หน้าที่ตรงนั้น อันนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรม หรือเข้าใจในโครงสร้างของการปฏิบัติ ก็จะ สามารถที่จะ ได้รับประโยชน์จาก จากรูปจากนาม ที่เรา ใช้มันอยู่ทุกวันนี้นับวันจะเสื่อมถอย ผุพัง หมดไปสิ้นไปตามกาลเวลา ฉะนั้นเราก็อย่าประมาทก็พยายาม สนใจใส่ใจเข้าใจในความเป็นจริง ในเรื่องราวเหล่านี้เพื่อจะได้เกิดประโยชน์โสติผล ในขั้นของการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปก็ตั้งใจจนกว่าจะครบเวลา ที่เราจะแผ่เมตตากัน พอสมควร กายน้อมใจ แผ่เมตตากัน อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอกิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี สัตว์ทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม ไม่ได้สร้างบารมี ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยา ของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ